นี่เป็นกล่องรุ่น 4G นะครับ จะมีกล่องรับสัญญาณแบบนี้นะครับ ใส่ซิมเข้าไปตรงนี้นะครับ ถ้า Connect เรียบร้อยแล้วก็จะเป็นสีเขียวนะครับ จะมีสีเขียวขึ้นนะครับ ใส่ซิมเสร็จแล้วแล้วก็ทำการลงทะเบียนนะครับ ใช้รหัสตัวนี้ นี่ปิดไว้ก่อนนะครับดูก่อนใช้รหัสตัวนี้ นะครับ กล่องก็หน้าตาอย่างนี้ครับ กล่อง 4G โดยเฉพาะนะครับ จะมีช่องเสียบ สายตรงนี้นะครับสำหรับ โมดูล 4G นะครับ รับรองว่าเสถียรแน่นอน ตรงนี้เราติดตั้งด้วยระบบปลั๊กตรงรุ่นนะครับ อันนี้นะครับมีลูกค้าแกะเราติดแบบปลั๊กตรงรุ่นให้นะครับ จะได้ไม่มีปัญหาในการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวมาลองทดสอบกันนะ เดี๋ยวเก็บสายไฟ โอเคครับ
สำหรับลูกค้านะครับที่ต้องการปั๊มดอกกุญแจเพิ่มก็มีบริการนะครับ เครื่องปั๊มกุญแจที่ร้านนะครับ สามารถแจ้งได้นะครับ นี่ดอกแบบนี้เลยเป็นดอกร่องเลื่อย
นี่นะครับขั้นตอนการตัดลูกกุญแจนะครับของร้าน PL MOTOR นะครับ จะใช้เครื่อง CNC คุณภาพสูงนะครับ ทำกุญแจให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ เพื่อแก้ปัญหาคอล็อก ตอนต่อไปนะครับ เราจะนำดอกกุญแจมาไว้ที่คอพวงมาลัยนะครับ เพื่อแก้ไข คอพวงมาลัยล็อก เดี๋ยวดูใช้งานได้หรือเปล่า เรียบร้อยครับ ปลั๊กติดตั้งของเราเป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องตัดต่อ